เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ที่บริเวณลานกีฬาชายหาดจอมเทียน นายอดิเรก อุ่นโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเพ้นท์บอลระดับนานาชาติ รายการ Thailand X-Ball League สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยนางสาวรพีพรรณ รัตนเหลี่ยม นายกเทศมนตรี ตำบลนาจอมเทียน นายภูมิพัฒน์ กมลนาถ เลขานุการนายกเมืองพัทยา พร้อมทั้งผู้บริหารสมาคมกีฬายิงปืนแท็กติกแอนด์กันส์ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ จัดโดยเมืองพัทยา ร่วมกับสมาคมกีฬายิงปืนแท็กติกแอนด์กันส์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยา บริเวณหน้าโรงแรมรอยัลไทย พาวิลเลียน จอมเทียน บูติก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการกีฬาและการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬาจากหลายทวีปทั่วโลก รวมกว่า สี่ร้อย คนจาก สิบสอง ประเทศ เข้าร่วมในการแข่งขัน ประกอบด้วยมาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมา ไต้หวัน รัสเซีย ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ สวิตเซอร์แลนด์ และประเทศไทย สำหรับกีฬาเพ้นท์บอลนั้นเป็นกีฬาที่ผู้แข่งขันทั้งสองทีมจะต้องยิงสู้กันด้วยปืนอัดลมแบบพิเศษ ซึ่งยิงด้วยลูกเพนท์บอลหลากหลายสีสัน หากยิงโดนทีมฝั่งตรงข้าม ลูกบอลก็จะแตกและมีร่องรอยของสีติดอยู่บนตัว โดยเกมนี้ผู้เล่นจะชอบเล่นกันในที่โล่งแจ้ง หรืออาคารร้าง ซึ่งมีสองประเภท คือประเภทกีฬาและประเภทยุทธวิธี ทั้งนี้หากผู้เล่นถูกลูกเพนท์บอลหรือมีร่องรอยของสีติดอยู่บนตัว ผู้เล่นคนนั้นก็จะต้องออกจากการแข่งขันทันที ซึ่งภารกิจของผู้เข้าแข่งขัน คือการทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเหลือน้อยมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อการเอาชนะฝ่ายตรงข้าม
Hey, get look at